วันนี้เราพา เอฟ ซี ท่านผู้ชมมาหาหอยลิ้นติ่งหอยหวานนะครับ หอยหวาน เดินหาหอยหวานกับหลาน ที่เกาะนก หาด จุดนี้ก็เรียกหาด คลองเตาะหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม สมัยก่อนนะครับจะเป็น ทะเลมาเลยนะครับขอบนี้จุดนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้จะเป็นเกาะมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นเกาะมาแล้วนะครับหาหอย นี่ครับท่านผู้ชมนี่ ได้นะครับได้หอยหวานเดินหาหอยหวานนะครับ เดินหาหอยหวาน หอยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมหอยธรรมชาติ มันจะขึ้นมามันจะมีตาตาอยู่นะครับ อืมนี่ครับมันจะนอนอยู่อย่างนี้ครับนี่หอยหวานนี่ครับเจอแล้ว นี่หอยหวานครับท่านผู้ชม อืม อ๋อนู่นนู่นมันจะแฟกขึ้นมานะครับพัดขึ้นมาเนี่ย ครับ นี่ เอามา อืมโอ้ โอ้พัดเจออีกแล้ว